คนเนี้ยพร้อมออกงานหรือเปล่า
เจอต้องเด็ดดีแล้วถ่ายรูปไม่ใช่
เขาเป็นนางแบบนะคะเนี่ย เขาเป็นนางแบบ
เช็ดเหงื่อให้มันมีเช็ดเหงื่อให้มีหน่อยเช็ดให้หน่อยเช็ดให้หน่อย
ให้ตัวเองเช็ดให้มามีได้ไหมมามีร้อนมากเลยเช็ดให้หน่อย Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซพาดี้นะคะ แล้วก็อยู่กับ baby วีว่า ทำหน้าตาน่ารักด้วย ก็คือวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่มันมีตื่นเต้นมากเพราะวันนี้เนี่ยเป็นวันที่วีว่าจะไปเดินแบบค่ะ
น้องเขารู้ตัวไหมทุกคนคิดว่าน้องเขารู้ตัวไหม
หนูวีว่าอายุเท่าไหร่นะคะ
1 ขวบ 3 เดือนค่ะทุกคน
มีเดินแบบแล้วก็คือตื่นเต้นมากนะมันมีคือตื่นเต้นมากนะก็คือตอนนี้มันมีแบบแต่งตัวเสร็จแล้วประหนึ่งว่าเป็นแบบเจ้าหญิงซินเดอเรลล่าแต่งตัวใหญ่มากเวอร์เพราะว่าลูกเดินแบบครั้งแรกก็คือแบบตื่นเต้นเวอร์ซึ่งวาระในการเดินแบบในวันนี้เนี่ยเป็นการเดินแบบในงานเบเบ้รูนะคะเบเบ้รูแบรนด์ของน้องดิวอริสราก็คือน้องดิวเนี่ยชวนให้วีว่าไปเดินแบบนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยวีว่าก็อาบน้ำแล้วก็ทาโลชั่นของเบเบ้รูด้วยค่ะ นี่เลยค่ะโฉมหน้าของเบเบ้รูนะคะจะบอกว่าหน้าตาน่ารักน่าใช้มากๆนี่คือเป็นแบบ body lotion นะคะไอซ์อะคือลองใช้แล้วจะบอกว่ากลิ่น หอมมากหอมแบบ อยากจะฟัดทั้งวันคือจะมีเป็นแบบสบู่นะคะซึ่งสบู่นี่เป็นแบบว่า head to toe สามารถที่จะอาบน้ำทั้งตัวเลยแล้วก็มีอันเนี้ยเป็นน้องโลชั่นแล้วก็มีนี่ด้วยมีนี่ด้วยมีนี่ด้วย มีอันจิ๋วอันนี้นะคะอันนี้เป็น baby balm ก็คือว่าสามารถที่จะแบบว่าทาตรงที่มันเป็นแบบว่ารอยที่มันแห้งหรือว่าเป็นแบบว่ารอยผดผื่นอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะทาได้เป็นแบบหลอดจิ๋วเข้มข้นกว่าเป็นพิเศษนะคะแล้วก็มีทิชชู่เปียกด้วยนี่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  นี่เวลาเปลี่ยนเพิดเพิดนะคะของจำเป็นก็คือต้องใช้ทิชชู่เปียกมี2สูตรซึ่งเอาตรงตอนนี้ไม่ค่อยแน่ใจว่า2สูตรนี้ต่างกันยังไงเดี๋ยววันนี้จะไปงานเขาว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยข้อมูล detail คือยังไงเพราะอันเนี้ยคือไอได้มาตอนไปงานวันเกิดน้องไซรัสแล้วก็เลยมาลองใช้แต่ว่าข้อมูลเชิงลึกเนี่ยก็คือยังไม่มีนั่นเลยเป็นเหตุผลที่เขาต้องจัดงานเพราะว่าเขาต้องมาเล่าให้เราฟังว่าคือแบบว่าเรื่องราวเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่งานค่ะคนเนี้ยพร้อมออกงานหรือเปล่า พร้อมไหมคะ เปล่าอ๋อเขาชี้ว่า daddy เขาเอากระเป๋า daddy จะไปถ่ายรูปหนูด้วยมันมีตื่นเต้นมากเปล่าตื่นเต้นไหมคะ
เมื่อกี้พ่อลูกเขากำลังเตรียมกันอยู่นะคะ เตรียมว่ายังไงนะคะ
เจอต้องเด็ดดีแล้วถ่ายรูปไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยไหนไหนเธอเราเคยเป็นอย่างนี้เหมือนกัน มันส่งต่อทางสายเลือดเหรอ
เราซื้อมาจากใต้เดอะมอลล์199 บาทเมื่อ 7 ปีที่แล้ว ไม่น่าเชื่อวันนี้มันจะมาไร้กาจกับเราขนาดนี้แก
199 บาทแล้ววิปล่อยให้มันได้หมดอายุขัยของมันไปเถอะ แต่วันนี้ต้องขอชมก่อนว่าวันนี้หน้าผมคือสวยแบบ สวยมากจริง
ต้องขอออกตัวเลยว่าปกติไม่เคยแต่งหน้าจ้างช่างเลย แต่ว่ามากับ icepadie ไม่ได้ต้องสวย
แต่วันนี้คือมีเพชร4เม็ดบนหน้า ไม่คูณ2เป็น8คูณ2เป็น8โอ้ยอ๋อมันมีฝั่งเดียวอ๋อมันเป็นสไตล์แบบว่าอ๋อหน้าสวยฝั่งซ้ายอะไรอย่างงี้โอเค เช็ดเหงื่อให้มันมีเช็ดเหงื่อให้มีหน่อยเช็ดให้หน่อยเช็ดให้หน่อย นี่ตัวเองเช็ดให้มันมีได้ไหมมันมีร้อนมากเลยเช็ดให้หน่อย เดี๋ยววีว่าจะเดินแบบนะคะ ซึ่งเป็นธีมอาชีพในฝัน ซึ่งตอนนี้ไม่รู้วีว่าฝันอะไร แต่ว่ามันไม่คิดว่าเชฟดูใกล้ตัว ก็เลยเลือกเป็นชุดเชฟมาให้ เราจะมาดูกันนะคะ ว่าวีว่าจะเดินออกหรือเดินไม่ออก เดี๋ยวลองดูกัน
หน้าคล้ายๆกันเลยค่ะสองคนนี้
ใครสวยกว่ากันอันนี้เปิดโหวตได้เลย
โอ๊ยคือปาดขนาดนี้เนาะ
เดี๋ยวมันน่ามีเพชรขนาดนี้เนาะ
วอนชาวเน็ตโหวตค่ะ
แบรนด์สินค้าที่เป็นแบบ
พอเราเป็นแม่แล้วเรามี passion ดิวก็เชื่อว่าการดูแลที่ไม่แพ้ใครในแบบฉบับเบเบ้รัวมันจะดีมากพอให้ทุกคนเปิดใจและลองใช้ดู ก็ยังไงก็ฝากแบรนด์ของดิวด้วยนะคะ
โอ้ สุดยอดมาก
และป้องกันปกป้องได้อย่างเต็มร้อยจริงๆสมกับเป็นผลิตภัณฑ์ของคุณแม่ยุคใหม่เลยค่ะ
ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีก็คือไม่ร้องไห้เมื่อกี้มีสดร้องก่อนขึ้นแต่ขึ้นปุ๊บไม่ร้องเก่งมาก
ครับท่านแขกับพี่ต้นหอมนะครับขอเป็นตัวแทน
เก่งมากได้เดิน
ปรบ
นะฮะ
เองด้วย
มือค่ะ
จากเบเบ้รูเบเบ้แคร์นะฮะขอบคุณแขกทุก
เดินเองครึ่งทาง
ปรบมือค่ะวีว่าเก่งมาก
ท่านนะครับที่มาร่วมงานเปิดตัวนะครับในวันนี้นะครับ แต่สำหรับ
อย่าหายนะ หลายใบอยู่ กูเป็นนางแบบนะคะเนี่ย กูเป็นนางแบบ ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะเนี่ย ส่งจากแม่ดิวเลยนะลูก ว้าว
น้ำใครอ่ะ
เอาไม่เอาพี่ว่าไม่ใช่เหรอ
น้ำฉัน
อ๋อเหรอขวดเหมือนกันอ๋อเหรอ
แต่กินได้แต่กินได้แต่หมายถึงว่าแกล้งถามว่าถ้าเป็นน้ำคนอื่นยังไง
ไม่เพราะว่ามันขวดเหมือนกันเลยฉันก็พกขวดนี้มาแน่ใจได้ไงเป็นน้ำเธอ
เพราะว่าน้ำของเธออยู่ในกระเป๋าของเธอยังไงหลักฐานไว้เลยนะ
ไหนไหน
นี่ไง เมื่อกี้
วีว่ากินน้ำก็เดินแล้วโลก
เลิกลัก เลิกลักเหมือนมันจะด่าฉัน
ยิ้มเลย มีหลักฐาน
ที่เราต้องกินน้ำกันขนาดนี้เพราะมันเป็นแก้วของ B-Box ค่ะ
เธอต้องเลี้ยวเข้าเบเบ้รู้แล้วตอนเนี้ย
ไม่รู้ด้วย
เออลวกมารู้สึกยังไง
นี่คือบาร์สารพัดประโยชน์อ่ะมันได้ใช้จริงๆเพราะว่าเด็กทุกคนมันต้องมียุงกล่องยุงกัดแผลริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วดิวอ่ะเขาเลือกดีที่สุดให้ลูกเขาอยู่แล้วง่าย
ใช่ จริง
มาก
แล้วก็คือดิฉันขอโบกลิ่นคือกลิ่นมันหอมแบบหอมฉุย
ไอซ์บอกว่าหอมมากแล้วเราเป็นคนรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่มีกลิ่นเลยเราก็จะนิดหนึ่งหนูว่ารู้สึกว่าถ้ามีกลิ่นมันก็คือดีเราชอบหอมหัวลูกจริงๆ
ใช่ บอก ก็สำหรับภารกิจในวันนี้นะคะก็คือรอดก็คือเลิศมากๆก็เดี๋ยวจะกลับไปใช้เบเบ้รูนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ทั้งมามีและวีว่าก็คือเปียกเปียกเลยแต่ว่าก็เดี๋ยวเราไปชุบตัวให้เย็นก่อนนะคะแต่วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะบ๊ายบาย วีว่าหลับในไปแล้ว
ใช่
วีว่าไม่ไหวแล้ว วันนี้ลูกสาวเป็นไงบ้างคะพ่อ
ดีครับดีอะทำได้ดีมาก ร้อนมาก ทนความร้อนได้ดี